นั่นสามยอดกับพ่อตัวนั้นสูงๆ ไปให้ถึงนะ
โอ้ถอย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 
ลุกขึ้น
สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ยายติ๋มสิพาพี่น้องมาเบิ่งผักบุ้งแก่แล้วจ้า <laughs> มาถึงมาเห็นท่านเมื่อทำยามท่านแก่นะคะผักบุ้งฝรั่งจ้าแต่ว่าเลือกเอาก็ได้นิดเดียวนี่แหละตัวนี่เนาะ
ได้อยู่
เบิ่งในพี่น้อง
ฝุ่นอยู่ฝุ่น
ลำมันก็ใหญ่ใหญ่เดี๋ยวจะซูมให้เบิ่ง ว่า
น่าถึงแล้วมันต้องหยุด
ดุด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 
<laughs>
ไปลูกสาวหลาลงไปสำรวจแล้วพี่น้อง
สาวลาสิสำรวจพื้นที่ให้ ป้าดกับป้ายามแบบงามนี่สิค่ะ
มันอยู่เทิงเนินพี่น้อง เสียงรถไฟจ้า มาแมนเบิดเลยนะจ้าน่ะ แต่มันแก่แล้วนะคะ เสียงรถไฟดังมาก แมนเบิดเลยพี่น้อง มันหังแก่ ฝรั่งเขาเจ้าตัดถิ่มจ้าเขาเจ้ากินบ่เป็น ฝนไม่ตกมันแห้ง มันแกรนหมด เก็บไปอะไรคะใบ
เอาไปทำเหมือนยำใบมะม่วงค่ะ
เหรอ
อืมอร่อย
อร่อยไหมคะ
อร่อย อร่อย
พี่ไม่เคยกินนะเนี่ย
ต้องไปยำเหมือนใบมะม่วง
เราต้องลวกก่อนไหมอะ
ลวกนิดนึงอย่าลวกนานนะ
อ๋อ พอดีมันสะดุ้งใช่ไหม
สะดุ้งสะดุ้งแล้วก็ออก
อ๋อ ใบมันก็คงจะออกเปรี้ยวๆเนาะ
เปรี้ยว เปรี้ยวเปรี้ยวฝาดฝาด ผู้นั้นก็ทายเด้อ
น่ะยอดนั้นน่ะ
นั่น
เอาคนด้วยไหม
หืม <laughs> เด้อแบบนี้น้อง
เสียดายมันแก่เนาะ
ใช่
มาไม่ทัน
มาไม่ทัน
<laughs>
ปีหน้าเด้อสิมาจอบเบิงเด้อ ปีหน้าคอยสิมาจอบเบิงเด้อ
ปีหน้ามาจอบแล้วกันนั่นนะ
เดี๋ยวจะรายงานเด้อจอบแล้วก็สิรายงานเบิงเด้อ
โอ้ยำกินอร่อยวะติ
เอาไปยำเหมือนใบมะม่วงเคยยำใบมะม่วงไหม
เคย
นั่นแหละ
รสชาติเดียวกันใช่ไหม
รสชาติเดียวกันฝาดๆเปรี้ยว
อ๋อ ใบมะม่วงที่บ้านเราพี่ก็เคยยำใส่พวกปลาทู
ๆยำเอาใส่ปลาแห้งนะ ใช่ อย่างนั้นเลยพี่
ต้มนิดนึงแล้วก็หั่นหั่นหั่นแล้วก็ยำ
ใช่
บ้านพี่เรียกซุปนะไม่ใช่ยำ
เอาอย่างนั้นแหละ
เหมือนกันแหละเนาะ
เหมือนกันเหมือนกันเอาไปทำอร่อย หนูว่าจะไปสักกำหนึ่งพอให้กินคนเดียวไหม
เนาะ
ไม่ผู้ใดกินน้ำเลยล่ะ
<laughs> มึงไง
แกบด นี่
แกสั้นสักหลากสิกเด็กอยู่
นี่เบื้องต้นมันน่ะ
เบิ้งพี่น้อง
นี่ไหม
ต้นมัน
อุ้ยเมื่อวานเด้อมาเก็บแล้ว
พี่น้องยอดผักบุ้งฝรั่งจ้า
เก็บไปซุปจ้ะพี่น้อง
ได้อยู่ยอดนะ
นั่นได้อยู่ได้
อือฮึ
ใบมันแบบนี้ก็โอเคอยู่ค่ะ
ได้อยู่
ได้อยู่นะ เก็บไปซุปเนาะ
อือฮึ
ไม่ได้ยอดเราก็เอา ไม่ได้หน่อเราก็เอายอด เนี่ยได้อยู่นี่
ได้ นั่นพุ่นกับแม่นพุ่น หลายยอดอยู่พุ่น อยู่ใต้ๆ มันนะพี่ติ๋ม อือฮึ
เก็บไปซุปพี่น้อง เก็บไปซุป เออ มันก็เล็มได้อยู่เด้
เล็มได้ อือฮึ อยู่ใต้ๆ เงา
ได้อยู่นี่ เปาะนี่ นี่เด้
พุ่นพี่ติ๋มมองพุ่น มองใบใหญ่ๆ พุ่น แล้วก็มองนี้นำนี่ พุ่น มองสุดๆ พุ่น พุ่นมีแต่แม่นเลยเลยน่ะ ย่างไป
ไม่หลายอยู่ เล็มเอาก็ได้ เดี๋ยวเอาตรงนี้ก่อน มันจะฉลาดอยู่แล้วพี่น้องเอ้ย
ได้หลายอยู่นั่น พอปีนขึ้นมันดีก็ปีนลงไง
เออ เออ โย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 
นี่ย่างไป อือฮึ นั่นละ
ลงซ้ายลง
บืนเอา อยากให้พี่น้องได้เบิ่งก็บืนไป
โอ้ย ทุลักทุเลเด้อพี่น้องเอ้ย นี่ก็ได้
งามอยู่นะ อือฮึ
ได้อยู่นะ เออ โอ้ย เกาะถุงมือขาด หนาม
นี่พี่ติ๋มเอามึงหนีก่อน
โอ้ย ตายตาย
เนี่ย เอามึงหนีลงมาข้างล่างเลย จังขึ้นไปเอาพุ่น นั่นละพุ่นนี่ก่อนนี่ อ่าฮะ ค่อยๆ <laughs> มา จับมานี่ เนี่ย ตรงนี้ ยอดงามๆ อวบๆ หักเปาะเอาเลยเนี่ย
หักแล้วนะ
อ่าฮะ
เปาะ
อือฮึ
เปาะ
นี่ ตำๆ นี่ อือฮึ
เปาะ
นั่นละเปาะนั่น
เปาะดีขนาดเลย
นี่ สามสี่ยอดเอาให้หมด
โอ้ ตายตายตาย
อือฮึ
เออ มันอันนั้นอยู่ได้หนึ่งอ่อนอยู่
ได้อยู่ อือฮึ
เปาะ เปาะ
โอ้ย ขึ้นไปบัดนี้
เดี๋ยวสิเอายอดนี้ก่อน
เอาไปซุปบ่
ซุป พูดทางพุ่นก็ได้
ก็นั่นละ หนูถึงให้ขึ้นไป
ก็แน่โตแล้วหม่องนะ
มันเป็นหยัง เหยียบไปโลดในโต
บ้า
นั่นละ
นะ
หักเอาบัดนี้
เปาะ ป้าน่ะ ยอดนั่น
งามคัก อ่อนซ้อน
ต้นนี้มันสูง เดี๋ยวค่อยหักเอา โอ้ย พี่น้องเอ้ย
<laughs> ยายติ๋มบืนไปน่ะ
โอ้ย ผู้เฒ่ามาบืนเนาะ โอ้ย ตายตาย
โอ้ย ยอดนั่นสูงส่ำพี้เลย
เอายอดนี้ก็เด้อ
อ่าฮะ อ่าฮะ โอ้ย งาม
ยอดนี้เปาะ
เปาะเลย
เปาะ อีกสองยอดข้างใน เห็นอยู่บ่เกะ
เห็น นั่นละ โดดเอา ข้างหลังอีก ว้าว งาม ได้อยู่นี่ ข้างหลังอีก
โอ๊ยโอ๊ย สลัดพี่น้องสลัด เห็นบ่ล่ะแขก สี่บังเลยได้
นั่นละหักเอาเลยนั่น
เต็มกำละ
อือฮึ มันสามยอดกับพ่อตัวนั้นสูงๆ ไปให้ถึงนะ
โอ้ย ถอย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 
มา มาลงมา
โอ้ย โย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  ตกบันอีกทีมา
สวยงามแฮงค่ะลง เอามาใส่ถุง ม่วนค่ะ
ใส่ถุงพี่น้อง
ใส่ถุง ใส่ถุง
โอ้ย เหี่ยวเกือบเหี่ย เหี่ยส่งเลยได้นี่
ก็เอาไป นี่หักเอานี่พอได้อยู่ สูงมากก็เอา ปาบ แหนงมันก็กินโลดจ้ะพี่น้อง หายาก งามบ่ผักหวาน โอ้ย อ่อน นี่ มา โอ้ หาต้นน้อยบ่พ้อก็กินต้นใหญ่นี่แหละจ้ะพี่น้อง โอ้ นี่จ้ะ โอ้ คือสิเข้าไปได้พุ้น โอ้ย บุก อ่ะ อุ้ย ดุด โอ้ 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 พี่น้อง ลม นี่จ้า หักเอานี่ มาทันยามแก่ก็กินยามแก่นี่แหละจ้ะ นี่จ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง นี่ยังหน่อยๆ ได้อยู่ พุ้นจ้ะ นู่นจ้ะ นี่ยอดนี่งามๆ หักเปาะ เปาะอุ้ย
ป่าไฟเออร์วีดพี่น้องเฮาสิมาเก็บไฟเออร์วีดกันจ้ากับลูกสาวหล่า หอบผักบุ้งกระพองพี่น้องมึงแน่ ป่าไฟเออร์วีดแมนเบิดเลยนะจ้านี่ อันนี้ไม่ใช่ไฟเออร์วีดแดงนะคะเป็นไฟเออร์วีดเขียวจ้า
ไฟเออร์วีดเขียวปื๊ดดกคักจ้ะ
เขียวปื๊ดเลย
ต้นนี่จ้ะ งวดนั้นเท่าใด แดงเนาะอันนี้ไฟเออร์วีดเขียวเฮาสิหัก
อันนั้นเป็นพวงมาลัยเลย ผักบุ้งฝรั่งนั่นจะเป็นพวงมาลัยแล้วนั่นน่ะ
เยอะเยอะ
นี่จ้า
เก็บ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 
นี่จ้านี่ก็ไปกินอีกจ้ามื้อนี้
เก็บจ้าไฟเออร์วีด เปาะเปาะพี่น้องมึงไง งามงาม อ่อนๆเลยจ้ะ
เก็บบัดนี้
ให้พี่น้อง
อุ้ยงาม
ปลาเข้าไป
บุกปลาเข้าไปเออน้ำเด้อเอ้ย
พี่น้องอยากให้พี่น้องเห็นมาเก็บ อันไฟเออร์วีดบุหนามบุหนามพี่น้อง นี่นะมึงในงาม
งามหลาย
เปาะเปาะเปาะอยู่ ได้ยินบ่จ้าเสียงเด็ดอ่ะสิให้ฟังเสียงเด็ด
พอแล้ว กินกันกี่คน ดูดิเนี่ยลงไปแค่นี้ พอแล้ว
งามงามโอ้ยข้างหลังสินะแท็กมาใกล้ๆแท็ก
ไปไปไปเร็ว
โอ้ยไฟเออร์วีด
ข้างหลัง
ปาดงามหลายเด็ดนั่นละสูงเก็บซ้ำยายติ๋ม
อันนี้นี่ได้หรือเปล่า
เก็บไปให้หมูพี่น้อง
เก็บไปให้หมูงามโอลัวเอาเหลือ
ปาด
เราได้ผักหวานป่าไปตั้งเยอะแล้ว
นี่น่ะแม่พี่น้อง
ส่วนข้างหลังข้างหลัง
สีแรกเลย
อ่าฮะเนี่ยเนี่ยเนี่ย นี่พี่น้องสวยงาม หักเอาบัดทีนี้ เอางามใหม่เนี่ย <laughs> ดำ วาดอ่อนซ่อน
เนาะ
พูน
อ่อนซ้อน
เขียวอวยหัว
พอละเฮา
ไปพอแล้วเนาะมันหลายเก็บเอาจังใดก็บ่หมดดอกพุ่นสาดไปพุ่นนะพี่ติ๋ม
ไปพูน
เอ้ยงามค่ะพุ่นจ้ะ
ไฟเออร์วีด
ไฟเออร์วีดงามค่ะเขียวสวยพุ่นสาดไปพี่น้องเอ้ยพุ่น
ไปพูนแม่นเบิดเลย
เปิดพุ่นน่ะเอ้ยเป็นป่าเป็นดงอยู่จ้ะป่าเฮา
ปลากินเนาะพี่น้องเฮามาเก็บผักบุ้งแก่จ้าผักบุ้งฝรั่งมันเริ่มแก่แล้วนี่หอบเอาพี่น้องเลยมันใส่ถุงมาได้มันยาวเฮากะสิเอาผ้ากันเอาเมื่ออันสุบเด้อจ้าเอาเมื่อแกงสมเนาะกันซันกะยายติ๋มกะสิขอจบคลิปซ้ำนี้ก่อนเนาะจ้าถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ยายติ๋มด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ยายติ๋มทำคลิปต่อไปค่ะขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย <laughs> อิ๊ว